ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เครือข่ายภาคประชาชนในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกันจัดกิจกรรมรวมคนบางน้ำเปรี้ยวรักสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 2 ขึ้นนะคะ เพื่อสื่อสารให้สังคมนั้นตระหนักถึงพิษภัยจากการพัฒนา กิจกรรมนี้มีเป้าหมายที่จะปลูกจิตสำนึกเยาวชน โดยผ่านศิลปะการแสดงต่างๆ ให้เยาวชนได้เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงในบ้านของตัวเองค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
การปล่อยสารพิษลงสู่สายน้ำ การทิ้งขยะที่เป็นของเสียจากอาคารบ้านเรือน ทั้งในจังหวัด อำเภอ ตำบล หรือหมู่บ้าน กลับกลายเป็นขยะสาธารณะที่ไม่มีผู้รับผิดชอบ เหล่านี้คือความล้มเหลวของการพัฒนา
เสียงสะท้อนจากเยาวชนอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งเสียงที่สะท้อนภาพใหญ่ของลุ่มน้ำบางปะกง เมื่อระบบนิเวศนับวันจะวิกฤตภายใต้การพัฒนาที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชุมชน กิจกรรมรวมคนแปดริ้วรักสิ่งแวดล้อมครั้งที่สองจึงถูกกำหนดขึ้น ด้วยจิตสำนึกของพลเมืองที่พร้อมจะสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ให้กับสังคม
โรงไก่โรงหมู ตั้งนิคมอุตสาหกรรม โรงงานเล็กโรงงานใหญ่
ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมถูกสื่อสารผ่านหลายกิจกรรม เช่น การแสดงละครเพลงของคณะบางเพล การเสวนาธรรมเกี่ยวกับธรรมญาตาเพื่อปกป้องผืนป่าภาคตะวันออก
ก็ เท่าที่ ยังไม่ได้เป็น
การแสดงลิเกรีไซเคิลของโรงเรียนวัดหินดาด และอีกหลายกิจกรรมที่ได้สอดแทรกปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยหวังให้เครือข่ายที่มาร่วมงานนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง
วันนี้ก็เหมือนกับการมาเป็น
เพลงด้วยแถมให้ข้อมูลเราเยอะแยะมากมาย
การกระจายการรับรู้
ช่วงนี้เรียนเชิญอาจารย์เจษฎามิ่งสมรนะครับ
สู่คนภายนอกให้มากยิ่งขึ้น ให้รู้ว่ามีคนที่
มอบของที่ระลึก
ปฏิบัติตนหรือทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้อยู่
ส่งตัวแทนมาพี่สมภพนะครับ มอบของที่ระลึกให้อาจารย์ดร.เขียวเรียนเชิญอาจารย์ครับ
แล้วเราก็คาดหวังว่า เมล็ดพันธุ์ต่างๆ เหล่านี้มันจะ
ของที่ระลึกและที่ระลึกผู้ผิดไป
ไปงอกงามที่อื่น ๆ แล้วก็ยั่งยืนตลอดไป
เล็กๆน้อยๆจากทีม
เมืองเกษตรกรรมอย่างจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่รู้จักเพราะมีข้าวหอมมะลิชั้นดี มะม่วงบางคล้ารสอร่อย รวมถึงแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวอันดับต้นๆของประเทศ แต่นับวันผลพวงจากการพัฒนากลายเป็นปัจจัยเร่งให้ทรัพยากรตลอดลุ่มน้ำบางปะกงค่อยๆแปรสภาพต่างไปจากเดิม การจัดกิจกรรมครั้งนี้จึงเป็นเสมือนเครื่องมือที่จะเชื่อมร้อยเครือข่ายในพื้นที่
คุณบุญฤทธิ์นะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ให้หันมาสนใจปัญหาในบ้านของตนเอง เพราะพวกเขาคือคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยผลักดันให้ประเด็นสิ่งแวดล้อมเคลื่อนไปสู่การเป็นวาระของชาติในอนาคต นักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรารายงาน